え、ね。神的だったよね。うち、今日ウェッティ持ってこようとして忘れたの。めっちゃ
もうたくさん。うん。
เอาเต็มที่เลยเรา
อืม
คนเขา อิ่มเขาออกไปหมดแล้ว เราเป็นคนสุดท้ายเลย เอาเลยเต็มที่เลย
เลือกกินเอา เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม จะกินลูกไหนได้หมด ไหนนะ <coughs> ผิวมันสวยนะครับผิวสวย ว้าย คนญี่ปุ่นเขามา พร้อมกับเราเขาออกไปแล้ว ญี่ปุ่นมันไส้มันไม่ยาวมันไส้ของคนไทย คนไทยไส้ยาวกินได้เยอะกว่าญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่นรีบกินรีบออกไป คนเรามันก็กินได้แค่อิ่มเนาะ เห็นไหม เริ่มชักจะถอยแล้วนะครับ เริ่มชักจะถอยแล้ว โอ้โห โอ้โห ไปฝากบ้านเราเนาะฝากเพื่อนๆเนาะ ผมอิ่มแล้วอ่ะเห็นไหมเพื่อนๆ เยอะ สุดยอดอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย นู่นเห็นไหมอ้อยโกเขา โอ้โทษ ตอนนี้นะเซ่ <laughs> เออ まあ見てください、ほら。แต่กินผลไม้นะครับ ก็อิ่มอยู่แต่ว่าก็ต้องหิวข้าวเหมือนเดิมนะครับ ข้าวก็กินได้เหมือนเดิม แต่ว่ามันอิ่มมาสตรอเบอรี่อุ้ยเพื่อนๆ เพื่อนๆเอ้ย ถ้าเพื่อนๆมาเดี๋ยวผมจะเป็นเจ้าภาพให้นะครับ ผมจะเป็นเจ้าภาพ พากินพาเที่ยว นะครับ เห็นไหม อยู่ญี่ปุ่นนะครับ อยู่เขตไอโตชิงินะครับ นี่ระดับประเทศญี่ปุ่นนะครับสตรอเบอรี่อร่อยที่สุดนะครับ สตรอเบอรี่ตรงนี้นะอร่อยที่สุดอยู่ที่โตชิงินะครับ เขตที่ผมอยู่ด้วยนะครับ แต่ แอปเปิลก็ต้องเขตนางาโน่นะครับ อร่อยนะครับแอปเปิล ครับแต่วันนี้ลมนะครับ ลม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 มาก แต่มันก็ผมก็อยู่ในเฮานะครับ อยู่ในเฮา อยู่ในเฮา สะใจเลยไหมครับ สะใจเลย เนี่ย เลือกกินเหรอ